การบริหารงานตามหลักพระคัมภีร์ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวหรือคู่มือการบริหารจัดการองค์กรโดยตรง แต่พระคัมภีร์ได้วางรากฐานของหลักการ คุณค่าและแนวคิดที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานได้อย่างลึกซึ้งและมีประสิทธิภาพ โดยเน้นที่การบริหารด้วยความชอบธรรม ความรัก และการรับใช้ หลักการสำคัญในการบริหารงานตามหลักพระคัมภีร์ การเป็นผู้รับใช้
Servant leadership.
แนวคิดพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้นำที่มาเพื่อรับใช้ ไม่ใช่เพื่อรับการปรนนิบัติมาระโก บทที่ 10 ข้อ 45 ผู้บริหารตามหลักพระคัมภีร์จึงควรมีทัศนคติของการเป็นผู้รับใช้ เอาใจใส่ดูแลความต้องการของทีมงานช่วยเหลือ สนับสนุนและให้กำลังใจ เพื่อให้พวกเขาสามารถเติบโตและทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรถามตัวเองเสมอว่า ฉันจะช่วยเหลือทีมงานของฉันได้อย่างไร แทนที่จะถามว่าทีมงานของฉันจะทำอะไรให้ฉันได้บ้าง การให้ความสำคัญกับความสำเร็จของทีมงานเหนือความสำเร็จส่วนตัว ความชอบธรรมและความซื่อสัตย์
Righteousness and integrity.
แนวคิดพระคัมภีร์ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม และการทำสิ่งที่ถูกต้องสุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 3 ลูกา บทที่ 16 ข้อ 10 การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรดำเนินงานด้วยความโปร่งใส ยุติธรรมในการตัดสินใจ ไม่ลำเอียง ไม่ทุจริตและรักษาคำพูด สร้างความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือให้กับทีมงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง การรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
Love your neighbor as yourself.
แนวคิดพระบัญญัติที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือการรักพระเจ้าสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มัทธิว บทที่ 22 ข้อ 37 ถึง 39 การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรให้ความเคารพและเอาใจใส่ต่อทีมงาน มองพวกเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์ที่มีคุณค่า ดูแลสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขา สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่อบอุ่นและเอื้อเฟื้อ การมอบหมายอำนาจและความไว้วางใจ
Delegation and trust.
แนวคิดโมเสสได้รับคำแนะนำให้มอบหมายงานให้กับผู้อื่นที่มีความสามารถเพื่อแบ่งเบาภาระและให้งานสำเร็จลุล่วง อพยพบทที่ 18 ข้อ 13 ถึง 26 การไว้วางใจผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพ การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละบุคคล ให้โอกาสพวกเขาได้เติบโตและพัฒนาตนเอง พร้อมทั้งให้ความไว้วางใจและสนับสนุน การทำงานร่วมกันและความสามัคคี
Teamwork and unity.
แนวคิดพระคัมภีร์เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเป็นหนึ่งเดียวกันและการทำงานร่วมกัน ฟิลิปปี บทที่ 2 ข้อ 21 โครินธ์ บทที่ 12 ข้อ 12 ถึง 27 การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรส่งเสริมความร่วมมือและการสื่อสารที่ดีในทีม สร้างบรรยากาศที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งและทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน การใช้สติปัญญาและการไตร่ตรอง
Wisdom and discernment.
แนวคิดพระคัมภีร์ให้คุณค่าแก่สติปัญญาและความเข้าใจในการตัดสินใจสุภาษิตบทที่ 2 ข้อ 6 บทที่ 1 ข้อ 5 การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรใช้สติปัญญาในการวางแผนแก้ไขปัญหา และตัดสินใจอย่างรอบคอบโดยพิจารณาถึงผลกระทบในระยะยาวและปรึกษาหารือกับผู้อื่นที่มีประสบการณ์ การดูแลทรัพยากรอย่างรับผิดชอบ
Stewardship.
แนวคิดทุกสิ่งที่เรามีเป็นของพระเจ้า และเราเป็นเพียงผู้ดูแล 1 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 2 การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรใช้ทรัพยากรขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพประหยัด และมีความรับผิดชอบต่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม การให้เกียรติทุกคน
Respect for all people.
แนวคิดทุกคนถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าและมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระองค์ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 27 การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง หรือผู้ที่เกี่ยวข้องอื่น ๆ โดยไม่เลือกปฏิบัติ การให้อภัยและความเมตตา
Forgiveness and compassion.
แนวคิดพระคัมภีร์สอนเรื่องการให้อภัยและการแสดงความเมตตาเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 โคโลสีบทที่ 3 ข้อ 13 การประยุกต์ใช้ผู้บริหารควรพร้อมที่จะให้อภัยเมื่อเกิดความผิดพลาดและแสดงความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจต่อความยากลำบากของผู้อื่น การพึ่งพาพระเจ้าและการอธิษฐาน
Reliance on God and prayer.
แนวคิดผู้เชื่อควรพึ่งพาพระเจ้าในการดำเนินชีวิตและการทำงานสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5-6 การอธิษฐานขอสติปัญญาและการนำทางจากพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญ การประยุกต์ใช้ผู้บริหารที่เชื่อในพระเจ้าควรอธิษฐานเผื่อการตัดสินใจและทิศทางขององค์กร ขอสติปัญญาในการบริหารงานและวางใจในพระองค์ ข้อควรระวังการตีความและการประยุกต์ใช้หลักการจากพระคัมภีร์ในการบริหารงานอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบริบทและวัฒนธรรมองค์กร พระคัมภีร์ไม่ได้ให้คำตอบที่เฉพาะเจาะจงสำหรับทุกสถานการณ์ในการบริหารงาน ผู้บริหารจึงต้องใช้สติปัญญาและการไตร่ตรองในการนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ โดยสรุป การบริหารงานตามหลักพระคัมภีร์เป็นการบริหารด้วย คุณธรรม จริยธรรม ความรัก และการรับใช้ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างองค์กรที่เติบโตอย่างยั่งยืน สร้างผลดีต่อสังคม และถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านการดำเนินงาน